สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักประจำเดือนนะคะ กรกฎาคมปี 66 นะ มาถึงคิวของชาวมังกรกันแล้วนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยเลยนะคะ ไม่ fix เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ เช่น มีคนคุยมีแฟนว่าแต่งงานแล้ว ถ้าคุณยังโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย เดี๋ยวเรามีดวงแยกให้นะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ หน้าไพ่สับข้างกันได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มคำทำนายจากการเปิดไพ่ Moonology เป็น guideline เรื่องทั่วไปให้ก่อนนะคะ เป็นส่วนพิเศษนะคะ ที่จะมีเฉพาะดวงรายเดือนนะ ไพ่ที่ได้นะคะมี Leave the past behind Take a breather นะคะ แล้วก็ Clear your mind เป็นช่วงเวลาที่ต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะจักรวาลบอกว่าให้ทิ้งอดีตนะคะ ที่คุณอาจจะรู้สึกไม่สบายใจอะไรที่มันไม่ค่อยดีกับชีวิตให้ทิ้งไป แล้วก็อยู่กับปัจจุบันโฟกัสที่อนาคตด้วย Take a breather นะคะ ก็ต้องทำใจสบายนะคะ ถึงแม้ว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาอะไรมาก็ตาม ก็อยากให้คุณพักบ้างนะคะ อย่าไปกดดันตัวเองมาก แล้วก็อย่าคาดหวังอะไรมาก Clear your mind ก็คือการให้ปล่อยวางนะคะ เหมือนกับไพ่ใบแรกแหละที่บอกว่าให้ทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง ก็คือว่าให้เริ่มต้นใหม่เลยนะคะ โฟกัสที่ปัจจุบันแล้วก็อนาคต แล้วก็โฟกัสเฉพาะสิ่งที่เราสามารถที่จะจับต้องได้ทำได้ อะไรที่มันไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้วนะคะ ก็ต้องปล่อยวางไปนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ความรักกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเปิดทั้งหมด 8 ตำแหน่งนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในแต่ละตำแหน่ง ตำแหน่งแรกตัวตนคุณนะคะ ตำแหน่งที่ 2 ตัวตนคนรัก ตำแหน่งที่ 3 สิ่งที่ต้องระวัง ตำแหน่งที่ 4 พลังงานที่มีร่วมกันนะคะ ตำแหน่งที่ 5 สิ่งที่เขาบอกคุณรู้ ตำแหน่งที่ 6 มุมมองที่เขามองคุณ 7 นะคะ ก็คืออิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับมีคิงถือถ้วยถือว่าดีนะคะ ก็หมายถึงความรักที่มีความจริงใจให้แก่กันและกันนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันนะ ไพ่คุณนะคะมี Temperance กลับหัวเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ ก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์โดยตรงหมายถึงการปรับตัวนะคะ แก้ไขสถานการณ์ต่างๆ เพื่อที่จะไปต่อด้วยกัน แฟนคุณได้ไพ่ดีเป็น3ถ้วย มีเรื่องน่ายินดีอะไรที่เราคอยข่าวดีอะไรต่างๆ เรื่องความสัมพันธ์นะเมย์มองว่าเขามีมุมมองต่อคุณที่ดีขึ้น แฮปปี้มากขึ้น มีเรื่องที่ทำให้สุขใจนะคะ สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของอารมณ์นะคะ อาจจะเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาก็ได้ที่อาจจะมีความหงุดหงิดใจอารมณ์ร้อนหรือไม่ก็เอาแต่ใจตัวเองนะคะ ต้องระวัง แล้วก็พลังงานที่มีร่วมกัน The Sun ยังกลับหัวเร็วๆนี้ชีวิตทั่วๆไปจะดีขึ้นความสัมพันธ์จะดีขึ้น แต่ตอนนี้อยากให้อดทนอีกนิดนึง มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้างนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้9เหรียญเขาอยากจะบอกว่าคุณเป็นเหมือนความสุขของเขานะคะ ก็เหมือนไพ่3ถ้วยแหละช่วงนี้เขาก็แฮปปี้มากขึ้นนะคะ ก็เป็นพลังงานบวกนะที่จะมีมาให้คุณด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็มุมมองที่เขามองคุณเป็นราชินีถือดาบกลับหัว เขาอาจจะมองว่าคุณยังมีบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่ามีความกุ้มอกกุ้มใจอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้แล้วก็บางทีช่วงนี้คุณอาจจะหงุดหงิดง่ายด้วยนะคะ อย่างที่บอกค่ะต้องระวังเรื่องของอารมณ์ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์เป็นไพ่ The World อาจจะมีการได้จบวัฏจักรอะไรที่มันยากลำบากเราได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ในสิ่งที่มันจะดีขึ้น อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะคะ เรื่องรอบๆตัวก็ได้ บทสรุปนะคะคิงถือกระทากับหัวแล้วระมัดระวังเรื่องของการควบคุมสถานการณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ของเราด้วยไพ่แห่งการควบคุมอารมณ์ขึ้นมา3ใบเลยนะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะไพ่คิงถือเหรียญกลับหัวนะคะ อุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินก็ยังมีอยู่บ้างนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาหรือฝ่ายเราก็ได้นะคะ อาจจะส่งผลกระทบให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่นะคะไพ่9ถ้วยกลับหัว ความสุขก็มีเข้ามาบ้าง แต่ก็ยังมีเรื่องที่เรายังไม่พอใจนักนะคะ ยังไงก็อยากให้เผื่อใจตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ Emperor ที่กลับหัวก็บ่งบอกว่าเดี๋ยวสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะไพ่ Emperor เป็นไพ่ที่ดี ถึงแม้จะขึ้นมากลับหัวนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจ หมายถึงว่าเดี๋ยวเราจะกลับมารู้สึกว่ามันมั่นคงเหมือนเดิมนะคะ ทางเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ มาถูกทางแล้วแค่ให้เวลาเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวเรามาพยากรณ์กันต่อนะคะ ในส่วนของ Oracle นะคะ สนใจจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้เลยนะคะ คิวไม่เยอะนะคะ Soulmate Forgiving and Learning Romantic Feeling ไพ่ดีมาก ใครมีปัญหาหนักใจนะคะ ไม่เข้าใจการห่างเหินกัน มีโอกาสได้กลับมาคืนดีแน่นอน 100% นะคะ ไพ่แห่งการให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาด Romantic Feeling ก็คือความรู้สึกที่ยังดีต่อกัน ยังรักกันเหมือนเดิม แล้วก็ Soulmate คุณเป็นเนื้อคู่กันนะคะ สบายใจได้เลยเนาะ มาปิดท้ายที่คำแนะนำนะคะ Choose a new direction นะคะ Unlikely แล้วก็ The situation will improve ต้องลองหาวิธีการใหม่ๆในการรับมือกับปัญหาในปัจจุบันนะคะ ก็จะได้เจอทางออกที่มันดีกว่าเดิม Unlikely ระมัดระวังเรื่องการเข้าใจผิดกัน ระวังคำพูดนะคะ ควบคุมอารมณ์ให้ดี The situation will improve นะคะ สถานการณ์ทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ รอบๆตัวเรานะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ชาวมังกรแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเมเม่ด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เมเม่มาแนะนำหินเบริลนะคะ เป็นหินมหัศจรรย์ชนิดหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆด้วย หินชนิดนี้นะคะ ช่วยส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ค่ะ ทำให้คุณมีบุคลิกที่น่ารักสดใสนะคะ แล้วก็คิดบวก ทำให้เกิดความสามัคคีกันนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก แล้วก็หินชนิดนี้ยังช่วยให้คุณมีสติ มีความคิดสร้างสรรค์ ทำให้เป็นคนที่ทำงานเก่งขึ้นนะคะ โกเมนเส้นนี้นะคะ เกรดพรีเมียมค่ะ สีแดงนะคะ เข้มๆ เวลาโดนแสงเนี่ยจะเห็นว่าโปร่งแสงนะคะ เม็ดใสเกรดดีมาก เป็นหินช่วยส่งเสริมเรื่องโชคลาภนะคะ การงานการเงิน ค้าขาย การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ใส่ได้ทุกราศีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็มี Rose Quartz เข้ามาใหม่นะคะ มีทั้งหมด 3 เส้น 3 ขนาดนะคะ Rose Quartz เนี่ยก็เป็นหินเมตตามหานิยม แล้วก็หินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะทำให้เรามีความอ่อนโยนนะคะ ดึงเอาบุคลิกด้านความอ่อนโยนเนี่ยของเรานะคะ ออกมาเนาะ ก็จะมีขนาดนะคะ 7.5 มิลนะคะ 9.5 มิล แล้วก็มี 14 มิลนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบความโดดเด่น ถ้าชอบเส้นเล็กๆ ใส่หลายๆเส้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นเส้นนี้ ส่วนเส้นกลางเนี่ยใส่เส้นเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็น Rose Quartz มาดากัสการ์แท้นะคะ ไม่ผสมสีแน่นอนนะคะ หินสวยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย ยังไงติดต่อ แอดไลน์ได้ที่ chayo_stone ได้เลยนะคะ เป็นหินหายากนะคะ เส้นนี้เป็นอเวนชูรีนสีส้มนะคะ เกรดดีมาก ร้อยเข้ากับจี้นะคะ ที่ออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นหินอาเกตสีส้ม ช่วยเรื่องสุขภาพทั้งกายใจค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chaiyo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ